ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ SIAM หกหก กันนะคะ มากับเกม Safari Wilds ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะท่านผู้ชมเราก็ปรับ bet แล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้ก็มาในงบที่น้อยนิดนะจ๊ะเราก็ต้องเล่น bet สักประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะไปค่ะทุกคนเราก็ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนนะจ๊ะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมสวนสัตว์เนาะทุกคน เออ เคยมาเล่นแล้วรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะทุกคน อ่าวันนี้เราจะไม่มีการซื้อ feature จ้ะถ้าเราได้เข้า free game ก็คือ นั่นแหละดวงของเราเลยทุกคน จะมากับดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะอือดอกนี้ยังไงตรงกลางทั้งหมดที่อยู่สองช่องนี้เขาจะเป็นวายนะ ถ้าเราไหลไปโดนเขาเราก็จะอ่ะยังไง free game โอ้โหยังไม่โดนแถวนี้ แถวนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยโอ้โหไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่โดนจริงๆ เกือบไปแล้วนะอีกตัวเดียว โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไปจ้ะ เปิดการหมุนเทอร์โบกันไปเลยแบบเร่งรีบและใจร้อน อือดอกนี้ไป โอ้ย ก็พอได้ทุนมาหมุนต่ออยู่เด้อ อือดอกนี้ไปอีกดิ โอ้โห สวยงามโดนวายไปเป็นแถว สวยงามตามท้องเรื่องค่ะท่านผู้ชมไปต่อจ้ะ อือดอกนี้มา ดอกนี้มา ยังไง scatter มาสองตัวเองว่ะ ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวคือจะได้เข้า free game หรือเปล่า อู้หู ได้เข้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้มันมาแล้วจ้ะ สี่ตัวเน้นๆค่ะท่านผู้ชมมาแบบรวดเร็วทันใจ อือสี่ตัวแบบนี้ก็ได้เข้า free game ไปเลยสิจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังไหลไม่หยุดเลยนะ ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม ไปจ้ะสี่ตัวเข้า free game กันไปเลยสิบสองหมุนค่ะท่านผู้ชมเริ่มสิบสองหมุนนี้จะรอดหรือจะร่วงก็มาลุ้นกันนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้มาดอกแรกก็สวยๆไปเลยจ้ะวายเข้ามาขนาดนี้ก็รู้เรื่องสิจ๊ะคูณหกเข้าไป โอ้โห สวยงามนะจ๊ะ เจ้าสวนสัตว์ เออ ไปต่ออีกรอบ อือหือ วายนี่ เขาไม่งบวายนะจ๊ะเกมเนี้ย เออ เอาเรื่องนะจ๊ะ อือหือ ดอกนี้ก็ไปแบบสวยๆอีกรอบหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่ง โอ้ คูณสิบ โอ้โห รู้เรื่องค่ะท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตมาจ้ะ ก้อนโตก้อนใจ อ่ะ ยังไงรางวัล mega มา super mega หรือเปล่า super mega ค่ะท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามค่ะ ไปเหลืออีกตั้งแปดหมุน จะไม่ไหลให้หน่อยซะ อืม มา แต่มันก็ไหลนิดๆหน่อยๆนะทุกคนหลังจากเนี้ยแอดว่านะ มันได้ดอกนั้นมาแล้วไง มันได้ดอกนั้นมาแล้วไง เออ เล่นจนเดาทางถูกอะ อือ ดอกนี้มาหน่อย ดอกนี้มาหน่อย อือ ดอกนี้ไปหน่อย โอเค พอได้นะจ๊ะ ไปเลยอีกสองหมุนแล้ว อุ๊ย ดอกนี้โดนเคไป ดอกนี้โดนเคไป อือหือ ไม่มีตัวไหลไปอีก ดอกนี้ยังไงหมุนสุดท้าย โอเค ก็ยังมีไหลให้อยู่ ก็ยังมีไหลให้อยู่ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอ้ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม สิบสองหมุน <laughs> เออ สิบสองหมุนนี้ก็พอได้นะ เราไม่ได้ซื้อฟีเจอร์มาเนาะทุกคน โอเค รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพอดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าดีกว่าเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเราจะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูว่ามันจะปังไหม เออ ไปใครที่ชอบความสนุกความบันเทิงแบบนี้ก็อย่าลืมสยามหกหกกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย